แปดธันวาคมสองห้าหกสอง โรงละครแห่งชาติ พาแม่มาดูลิเก โอเค ไป
ของชีวิตผูกที่หวายลูกนิมิตทั้งเก้าลูกนะคะ
วัดพระพุทธ
อานิสงส์ของการปิดทองฝังลูกนิมิตนะคะ
แสงธรรม
ส่งผลให้ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียน
อำเภอหนองแค
ปราศจากมารผจญคนทั้งหลายเมื่อเกิดในตระกูลต่ำ
จังหวัดสระบุรี
เป็นใหญ่ในโลกมนุษย์เป็นใหญ่ในเทวโลก สมบูรณ์ด้วยทรัพย์สินเงินทองปกครองผ่องใสและมีอายุยืนนะคะ
อ้าวเห็นมีแต่ฉี่
ปิดธูปเทียนไหว้พระขอพรด้านนอกก่อนนะคะ หลังจากนั้นขึ้นไปปิดนิมิตลูกเอกในมหาอุโบสถ นิมิตลูกเอกเป็นสัญลักษณ์แทนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
สิบ
นิมิตแปดลูกรอบโบสถ์เป็นสัญลักษณ์แทนพระอรหันตสาวกทั้งแปดทิศนะคะ
สิบแปด
บูชาดอกบัวธูปเทียนก่อนนะคะ ปิดนิมิตด้านบนนะคะ
สี่เก้าอ่ะ
ที่นี่วัดพระพุทธแสงธรรมเป็นวัดปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานปฏิบัติธรรมทุกวันนะคะ
เก้าค่ะเก้าห้า เก้าห้ามันคนด้วยก็เป็นร้อยหนึ่งนะคะ
เป็นวัดธรรมยุตนะคะที่นี่เป็นวัดป่านะคะเนื้อที่สามร้อยกว่าไร่
มาธรรมดาร้อย
ต้องแลกตังค์อย่างเงี้ย
ปฏิบัติธรรมทุกวันนะคะ
อ่าแรก
ปัจจุบันดำเนินการก่อสร้าง
แลกที่ไหนอ่ะ
ตรงนี้อะค่ะ
มาแล้วเจ็ดปี
อ่าแบบไหนคะ
ก่อสร้างอาคารกุฏิพระ
สี่เก้าไง
อ่า
สงฆ์ค่ะ
อ่ะ
ก่อสร้างอาคารที่พักสงฆ์หลังใหญ่สองชั้นและกุฏิพระสงฆ์ยี่สิบเอ็ดหลังแปดสิบสี่ห้อง
นี่หกสิบ
ทั้งหล่อพระอริยสงฆ์ร้อยแปดองค์ ประดิษฐานรอบมหาวิหารองค์พระมหาเจดีย์
โยมอ่ะ
ขอเชิญร่วมบุญด้วยกันค่ะ
เอ่อ แลกยี่สิบใช่ไหม
ครับ
ไหว้พระปิดทองนะคะ ขอพรเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอเชิญร่วมบุญด้วยกันนะคะ ตอนนี้ณวัดพระพุทธแสงธรรมยังขาดวัสดุก่อสร้างอีกจำนวนมาก
ไปไหนต่อกันคะเนี่ย
ไปเขาค้อ
เดี๋ยวพอค้างกี่คืนเนี่ย
คืนเดียวครับ
ไปได้ไปรางวัลใหญ่ๆ พัดลมพัดลมออกพัดลม เย็นเขาถวายคืนวัดหมด
เพชรบ้านสวนสอง สิบแปดมกราสองห้าหกสาม มาเป็นครั้งที่เท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว มาทุกครั้งที่ผ่านเส้นนี้ ถ้าไปสระบุรีก็ต้องกินร้านเนี้ย ไม่มีที่ไหนมากเท่านี้แล้ว ที่นี่มากที่สุด มีทุกอย่าง สะดวก วันที่สิบสอง สิงหาคมสองห้า หกสอง
คุณแก้ว
ได้พาแม่มา ไหว้พระยืน องค์ใหญ่มากที่วัด ทิพย์สุคนธารามอำเภอห้วยกระเจา จังหวัด กาญจนบุรี เนี่ยเห็นว่านู่นพระ องค์เบลอเลย นกอยู่เต็มเลย
มีปางอะไรวะ ทานพร ลักษณะห้องน้ำมันยังไม่ถึงแบบเนี้ย ฮะ คณะห้องน้ำอ่ะ